บอกเลยว่าใหม่แกะกล่องข้างในนี่กลิ่นใหม่ยังติดอยู่เลยนะปุ่ม push start นะครับตอนผมไปดูรถตอนที่ซื้อรถนะครับหาไม่เจอมันอยู่ตรงไหน วันนี้เราก็มากับรถใหม่แกะกล่องอีกแล้วนะครับนั่นก็คือเจ้า BMW X1 ในรหัส U11 นะครับคำว่าใหม่แกะกล่องเนี่ยต้องบอกกันเลยนะครับว่ารถคันนี้เนี่ยมาอยู่ที่เต็นท์คุณหญิงต้องเป็นมือ 2 แล้วนะครับแต่คันนี้บอกเลยว่าใหม่แกะกล่องเพราะว่าคันนี้เป็นรถจับฉลากได้นั่นเองนะครับมาอยู่ที่เต็นท์รถคุณหญิงแน่นอนเราก็ต้องหารถมือ 2 ไม่น้อยๆสภาพกริบๆให้ท่านผู้ชมได้ชมกันแน่นอนอ่ะเรามารู้จักเจ้า X1 ในรหัส U11 นี้ดีกว่านะครับว่าเขามีอะไรดีบ้างเพราะว่าเพิ่งออกมาเลยนะครับบอกเลยว่าข้างในนี่กลิ่นใหม่ยังติดอยู่เลยนะอ่ะโอเคเริ่มต้นก่อนเลยนะครับ X1 ตัวโฉม U11 เนี่ยนะครับที่เราได้มาคันนี้จะเป็นตัว X-Line นะครับผมเป็น 20i X-Line ซึ่งตอนแรกที่เขาออกมานะครับจะเป็นตัว 18i ซึ่ง 18i เนี่ยเขา cancel ไปแล้วมาใช้เป็นตัว 20i แทนและณตอนนี้นะครับจะมี 3 รุ่นย่อยก็คือตัว 20i ที่เป็น X-Line นะครับตัว 20i ที่เป็น M Sport แล้วก็มี 30e M Sport อีกคันหนึ่งนะครับคันนี้ก็จะเป็นตัวเริ่มต้นของเขานั่นเองซึ่งเริ่มต้นของเขาต้องบอกเลยนะว่าจัดแน่นจัดเต็มกับเรื่องออปชั่นมากเลยนะครับเพราะว่าตัวเริ่มต้นก็คือตัว X-Line กับ M Sport เนี่ยต้องอธิบายเลยว่าแตกต่างกันแค่ชุดแต่งเท่านั้นเองแต่ทุกอย่างเนี่ยเขาจัดมาแน่นให้หมดเลยนะครับเริ่มต้นจากดีไซน์ก่อนเลยนะครับดีไซน์ตัว U11 นะครับเขาก็จะเน้นตัว kidney grille หน้าที่ใหญ่ออกมาแล้วนะครับผมและไม่พอนะครับคันนี้มีกล้องหน้าไปด้วยนะครับก็เท่ากับว่าตัวเริ่มต้นของเจ้า X1 ตัวโฉมปัจจุบันเนี่ยให้กล้อง 360 องศามาด้วยนะครับไฟหน้าก็จะเป็นไฟแบบ LED ตัวเต็มเลยนะครับผมไม่ว่าคุณจะซื้อตัวท็อปหรือตัวเริ่มต้นก็จะได้ไฟแบบนี้ไปเลยนะครับผมซึ่งไฟแบบนี้เนี่ยแน่นอนหล่อมากแล้วก็เขาจะมีระบบ High Beam Assist มาได้ด้วยนะครับผมก็จะเปิดไฟสูงอัตโนมัติเวลาขับนั่นเองชุดแต่งของเขาคันนี้นะครับจะเป็นชุดแต่ง X-Line ถ้าเกิดอยากเห็นว่า M Sport เป็นไง insert ให้ดูนะครับแตกต่างกันไม่เยอะมากนะครับและตัว U11 นะครับผม Dimension ของตัวรถของเขาเนี่ยก็จะมีความใหญ่ความยาวและความสูงขึ้นมาหมดเลยนะครับผมก็คือทุกมิติเลยทำให้ตัว U11 อันนี้เนี่ย ถ้าคนไม่ชอบตัวโฉมที่แล้วเพราะมันเล็กไปนะครับตัวนี้ผมว่าแก้เกมออกมาได้ดีกันเลยทีเดียวเครื่องยนต์คันนี้นะครับโดยที่ว่าเขาเป็นรหัส 20i นะครับผมก็จะได้เครื่องยนต์เบนซินมาให้นะครับซึ่งเบนซินคันนี้เนี่ยจะเป็นขนาด 2,000 ซีซีนะครับผมเป็น4สูบ204แรงม้านะครับผมก็0ถึง100เนี่ยอยู่ประมาณ7วิกว่าๆเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ top speed อยู่ที่200เกือบ240อะครับ230 กว่าซึ่งพอเพียงกับการใช้งานแน่นอนนะครับและโดยที่ว่าอยู่ในรหัสนี้นะครับผมการบริโภคน้ำมันเนี่ยก็ถือว่าไม่แย่เพราะว่าไม่ได้เป็นเครื่องใหญ่แบบโอ้ขนาดนั้นแล้วก็ตัว แรงม้าเนี่ยก็พอเพียง และตัวนี้นะครับอัตราบริโภคน้ำมันเนี่ยอยู่ที่คร่าวๆประมาณ 10 กว่ากิโลเมตรต่อลิตรนะครับผมประมาณ 10 ต้นๆอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าใช้ในเมืองได้แบบสะดวกสะดวกเลยนะครับผมและเกียร์ของเขานะครับจะเป็นเกียร์แบบ 7 Speed DCT นะครับผมก็จะเป็นเกียร์ที่อยู่ในพวก BMW X1 มาตั้งแต่ตัวที่แล้วแล้วนะครับตัวนี้ก็ยังยัดได้อยู่ เพราะว่าที่จริงแล้วตัว 7 Speed DCT เป็นเกียร์ที่ค่อนข้างโอเคเลยนะครับผมก็ถือว่าให้มาแบบครบครันแน่นอนสำหรับเรื่อง performance ของเขานะครับอ่ะล้อแม็กจะเป็น X-Line เหมือนกันนะครับ ซึ่งถ้าเกิดดูจากตัว 18i ก่อนหน้านี้นะครับ มาเป็นตัวนี้นี่แม็กตัวนี้ทำออกแบบมาได้ดูดีกว่าตัว 18i เยอะเลยนะครับผมดูค่อนข้างสวยงามเลย ขอบขนาด 18 นะครับผมซึ่งขอบนี้เนี่ยถ้าคนชอบแบบแนวนุ่มสบายนะครับ ขอบ 18กำลังดีเลย แล้วก็ราคายางไม่แพงด้วยนะครับ และยางที่ให้มาเป็นตัว Conti ด้วย และเป็น Conti นุ่มแต่สังเกตดูครับ ยางเขาให้เป็นแบบ MO มา ก็คือตัว BMW X1 ตัวโฉมปัจจุบันเนี่ยจะไม่ได้run flat มาแล้วนะครับ จะเป็นยาง radial มาแบบปกตินะครับ ข้อดีเลยคือมันนุ่มนะครับผมแล้วก็ข้อดีอย่างหนึ่งคือเวลาเปลี่ยนทีนึงอะราคาไม่แรงนั่นเอง ข้างๆดีไซน์ของเขานะครับ ก็ยังจะเป็นสไตล์แบบ SUV BMW อยู่แล้วนะครับ เรามองข้างเรารู้เลยว่าเป็น BMW แต่ว่าอีกที่หนึ่งที่ตอนนี้ BMW กำลังเปลี่ยนในทุกๆคันนะครับ นั่นก็คือดีไซน์ของประตูจับ ประตูจับเนี่ยเขาจะใช้เป็นแบบอารมณ์ seamless หมดแล้วนะครับผมก็คือเรียบไปกับตัวรถเลย ซึ่ง เรียบไปกับตัวรถตรงนี้เนี่ยทำให้ทุกอย่างมันดูclean ไปหมดเลยนะครับ แล้วเวลาเปิดประตูก็นี่อย่างนี้ใช้งานง่ายๆเหมือนเดิมนะครับผมก็คือ BMW แน่นอนนะครับ เวลาออกรถทีหนึ่งขึ้นมาเนี่ยเขาคำนึงถึงหลาย ๆ อย่างนะครับคำนึงการใช้งานง่ายด้วยอะไรหลาย ๆ อย่างด้วย ตัวกระจกมองข้างนะครับ อย่างที่ผมบอกก็คือจะมีกล้องอยู่ด้วยนะครับ ซึ่งกล้องตัวนี้นะครับผมก็จะเป็นกล้องแบบ 360 องศา มี blind spot assist มาให้ อันนี้คือ X-Line นะตัวเริ่มต้นให้มาหมดเลยนะครับ อันนี้ก็ถือว่าดีมาก แล้วก็นี่ครับมีตัวไฟนะครับอ่ะผมเปิดประตูปึ๊บขึ้นมา เอ๊ะมีตัวไฟส่องมาด้วยนะครับส่องพื้นเป็นโลโก้ BMW อย่างนี้เลย สวยงามมากตอนคืนตอนนี้อาจจะไม่เห็นนะครับ ต้องตอนคืนคือแบบ เวลาปลดล็อกรถขึ้นมา มันปึ๊บขึ้นมาปุ๊บโอ้ มันเท่ดีจริงๆนะครับอ่ะมาถึงข้างหลังนะครับ นี่ครับเป็นอีกโซนหนึ่งที่ถ้าเกิดคุณเทียบกับตัว X1 ตัวโฉมที่แล้วคุณจะเห็นเลยว่าโซนนี้เนี่ยเขาจะทำให้มันรูปแบบออกมา ดูกว้างขึ้นนะครับ แค่ดูจากดีไซน์แล้วตัวกระจกข้างหลังตรงนี้นะครับ จะเห็นเลยว่าเขาจะเน้นความใหญ่มากขึ้นตรงส่วนนี้ทำให้ตัวรถเนี่ยดูยาวขึ้นนั่นเองนะครับ ข้างท้ายนะครับก็ยังคงคอนเซปต์ความเป็น BMW X1 อยู่เหมือนเดิมนะครับ จะเป็น SUV แบบท้ายตัดลงมา มีที่ปัดน้ำฝนข้างหลังมาให้นะครับ ตัว นี่ฝาท้ายจะเป็นไฟฟ้ามาคือ ตัวเริ่มต้นก็ให้มาแบบครบครันแล้วนะครับ เปิดขึ้นมาปุ๊บเนี่ยแน่นอนโดยที่ว่าเขาเป็น SUV นะครับ จะมีความกว้างในการใส่ของเนี่ยได้เยอะเลยนะครับ และแน่นอนนะครับที่ตัวยางของเขาเนี่ยได้เป็นยางแบบ MO หรือว่าเป็นยาง radial นะครับ ก็จะมียางอะไหล่มาให้แล้วนี่หลาย ๆ คนผมบอกเลยว่า น่าจะคิดถึงตรงนี้ เพราะว่ารถยุโรปที่ออกมาเนี่ยแบบ 4-5 ปีที่แล้วนะครับผมจะเป็นยาง run flat หมดเลยแล้วไม่มียางอะไหล่มาให้ แล้วหลายๆคน request ยางอะไหล่เจ้าตัว BMW X1 ในรหัส U11 เนี่ยให้ยางอะไหล่มาพร้อมกับตัวชุดนะครับชุดแม่แรงเปลี่ยนยางให้เลยก็สบายไปอีก 1 จุดเลยนะครับผมมาพูดถึงเรื่องดีไซน์อีกนิดนะครับดีไซน์ของเขานะครับนี่ไฟท้ายของเขาก็จะเน้นความยาวแล้วนะครับผมเนี่ยเป็นดีไซน์แบบใหม่ที่ BMW ตอนนี้เลือกใช้นะครับและผมชอบไฟท้ายข้างๆครับข้างๆเนี่ยเขามีลวดลายนะครับเป็นดีไซน์ออกมาได้สวยเลยและทันสมัยมากๆเลย ส่วนกันชนของเขานะครับแม้จะเป็น X-Line นะครับผมก็ยังดูสปอร์ตดูดุดันอยู่เหมือนกันนะครับแล้วก็จะใช้สีเป็นแบบสี silver นะครับเป็น matte silver ที่จริงสีนี้เนี่ยจะอยู่ที่ข้างหลังด้วย และอยู่ที่กระจกมองข้างด้วยนะครับกรอบกระจกมองข้างเนี่ยปกติแล้วถ้าเกิดเป็นรถอื่นๆหรือว่า รถที่เป็นตัวเริ่มต้นเนี่ยกระจกมองข้างจะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถ แต่ว่า BMW คันนี้เลือกสี silver ให้มันตัดกับตัว trim ของเขาเนี่ยเลือกออกมาได้ค่อนข้างสวยงามมากเลยทีเดียว ต่อมาเรามาดูภายในของเจ้า BMW X1 ตัวใหม่นี้ก่อนเลยดีกว่านะครับ ซึ่ง X-Line นะครับจะได้ trim ที่เป็นลายไม้นะครับ ซึ่งลายไม้ตัวนี้เนี่ยเขาเรียกว่าลายไม้ยูคาลิปตัสนะครับผม ชื่อเราก็คุ้นเคยกันอยู่แล้วนะครับ เหมือนต้นยูคาลิปตัสนั่นเอง ลายไม้ตัวนี้เนี่ยดูไม่ได้แก่อย่างที่คิดนะครับ เพราะว่าเขาทำมาคู่กับตัวเบาะแล้วก็คอนโซล trim ทั้งหมดเลยนะครับ ซึ่งตัวเบาะของเขาเนี่ยจะเป็นเบาะสีน้ำตาล ต้องบอกก่อนนะครับว่า BMW X1 คันนี้เนี่ยมีเบาะ2สีให้เลือกนะครับ ก็คือน้ำตาลกับดำแต่ว่ามันจะอยู่ที่ว่าคุณเลือกสีภายนอกอะไร อย่างเช่นคันนี้เนี่ยภายนอกสีดำใช่ไหมครับเขาก็จะได้ให้เบาะสีน้ำตาลมานั่นเอง ซึ่งเบาะของเขานะครับข้อดีของเบาะตัวนี้ที่ผมชอบมากเลยก็คือ BMW เนี่ยคนที่เคยใช้ BMW มาก่อนหน้านี้เนี่ยจะบ่นเรื่องว่าเบาะของเขาเนี่ยจะมีความแข็งนะครับผมนั่งไม่ค่อยสบายเท่าแบรนด์อื่นอะไรอย่างนี้ แต่ว่าเจ้า U11 ตัวนี้นะครับหรือว่า X1 ตัวใหม่เนี่ยเวลานั่งลงไปแล้วเนี่ยเบาะทำมานุ่มขึ้นค่อนข้างเยอะเลย โดยเฉพาะตรงน่องตรงนี้เนี่ยนุ่มขึ้นแบบเห็นได้ชัดเลยนะครับ แต่สิ่งที่เป็นข้อดีจากสมัยก่อนก็ยังอยู่ในตัวนี้ก็คือตัวหนังของเขาเนี่ยจะมีความหนามากๆนะครับ ซึ่งหนังหนาเนี่ยข้อดีเลยนะครับคือเขาจะไม่ได้แตกง่ายหรือว่าเป็นรอยง่าย หรือว่าจะขาดง่ายนั่นเองนะครับ จะอยู่ได้แบบคงทนมากๆเลยเบาะ BMW อ่ะใครใช้จะรู้เลยว่า คืออึดอ่ะ <laughs> อึดใช้ไปแบบ 5 ปี 10 ปีอย่างเงี้ยรอยเนี่ยน้อยมากๆนะครับถ้าเกิดเทียบกับคู่แข่งนั่นเองอ่ะต่อมานะครับผมตัวเบาะเองดีไซน์ออกมาน่ะคือเน้นเป็นแบบ comfort บวก sport sport ก็คือจะเน้นเป็นแบบ bucket ขึ้นมานะครับ comfort ก็คือทุกอย่างมันโอบแบบพอดีเลย แล้วตัวเบาะเนี่ยนุ่ม ก็จะทำให้การขับขี่เนี่ยสบายในรถ BMW X1 คันนี้แน่นอนนะครับ ต่อมานะครับมาเจอที่หน้าจอของเรานะครับ ซึ่งหน้าจอตัวนี้นะครับจะเป็นตัวใหม่แล้วนะครับ หน้าจอที่เป็นแบบโค้งมาแล้วBMW ตอนนี้จะใช้หน้าจอแบบโค้งนะครับ ดูทันสมัยเลย แล้วก็ตัว operating system ของเขานะครับ ก็จะได้เวอร์ชันใหม่นั่นก็คือ BMW ID8 นะครับ หรือ iDrive 8 นั่นเอง ซึ่ง iDrive 8 เนี่ยจะเป็นโฉมปัจจุบันของเขา BMW นะครับผมใช้ดีไซน์ค่อนข้างแบบมินิมอลเข้ามาเพิ่มขึ้นแล้วนะครับก็คือพวกปุ่มทั้งหลายแหล่เนี่ยจะไปอยู่ที่หน้าจอแล้วนะครับอย่างเช่นแอร์พวกนี้นะครับจะอยู่ที่หน้าจอหมดแล้ว แต่บางทีนะครับการที่มาอยู่ที่หน้าจอเนี่ยมันใช้งานยาก แต่ BMW เขาคำนึงแล้วนะครับอะไรที่ต้องใช้นะครับอย่างเช่นพวกแอร์พวกนี้นะครับเขาจะอยู่ที่หน้าจอค้างไว้อยู่ตรงนี้ตลอดเลย เวลาเราจะปรับเปลี่ยนอุณหภูมิอะไรเงี้ยก็จะมีความง่ายนั่นเองนะครับผมฟังก์ชันของเขานะครับมีครบทุกอย่างอยู่แล้วในตัว ID8 นะครับก็ถือว่าครบครันแน่นอนนะครับแล้วก็มีระบบ Connected Drive ด้วยนะครับผมก็คือตัว Connected Drive นะครับข้อดีก็คือเวลามีการ recall ไปทำนู่นทำนี่ หรือว่ามีการต้องเคลมชิ้นส่วนอะไรที่ทาง BMW เขาแจ้งเคลมเนี่ยปกติถ้าเกิดไม่มี Connected Drive นะครับเขาจะสื่อสารกับเรายากมาก แต่ตัวนี้นะครับเวลามีแจ้งเตือนทำอะไรปุ๊บเขาจะขึ้นอยู่ใน notification นี้ได้เลยนะครับจอเรือนไมล์ของเขาก็บอกเลยว่าออกแบบมาแบบทันสมัยมากๆนะครับทันสมัยมากๆแล้วสวยงามมากๆ ในตัว ID8 เนี่ยผมบอกเลยว่าทำออกมาได้ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ Luxury เลย สวยสวยสวยอ่ะพวงมาลัยของเรานะครับก็จะเป็นพวงมาลัยแบบชุดแต่ง X-Drive นะครับไม่ธรรมดานะก็คือดูค่อนข้างสปอร์ตอยู่แล้วด้วยนะครับ แล้วก็พวก multifunction ก็ใช้งานง่ายนะครับ ตามสไตล์ BMW นั่นเอง มาลงมาข้างล่างนะครับผมเราจะเห็นที่วางแก้ว แต่ที่วางแก้วมีนี่ครับ รูป ตัว iPhone หรือว่าโทรศัพท์อะไรอย่างนี้นะครับ ผมจะลองเพราะผมไม่ชัวร์ว่าคันนี้สามารถชาร์จแบบ wireless ได้หรือเปล่าอ่ะลองดูปุ๊บ ใส่เข้าไปปั๊บมาแล้วตอนแรกนึกว่าจะไม่มีแล้วนะ นี่มี wireless charging มาให้นะครับ แล้วดูครับตรงนี้ของเขาทำดีไซน์ออกมาดีเลยนะครับ ผมเป็นตัว ambient light นะครับ ตรงนี้สวยงามมากๆนะครับ แล้วต่อมานะครับมีนี่ถ้าเมื่อกี้ชาร์จแบตแบบ wireless ไม่ได้มี USB Type C มาให้ตรงนี้ แล้วก็ 12 โวลต์ socket อยู่ตรงนี้นะครับ เฮ้ย แต่ผมชอบตรงนี้นะ การวางโทรศัพท์อะคือ ถ้าคุณรู้รถที่เป็น wireless charging อะครับดูก่อนหน้านี้มันจะมีปัญหาตรงที่ว่าเวลาโทรศัพท์มันออกมาใหม่ๆเนี่ย ขนาดอะบางทีมันใหญ่ขึ้นมาด้วย แล้วรถเก่าๆเนี่ยอย่างเช่น iPhone 15 Pro Max ผมเงี้ย มันวางไม่ได้แล้ว ตัวซ็อกเก็ตวางอะมันเล็กไป แต่อันนี้นะครับเขาทำมาเป็นแบบแนวตั้งก็คือถ้าโทรศัพท์ใหญ่กว่าผมเนี่ยก็ยังสามารถใช้ได้และเขามีที่เหมือน seat belt ให้กับโทรศัพท์ด้วย ก็จะทำให้โทรศัพท์เนี่ยไม่กระดุกกระดิกไปตรงไหนนะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้เลยอ่ะออกแบบมาได้ดี อันนี้ยอมเลย BMW ทำดีมากอ่ะต่อมานะครับมาที่ตรงกลางเราหรือว่าที่พักแขนเราเนี่ยแน่นอน BMW นะครับทุกอย่างจะอยู่ตรงกลางนี้ไม่ว่าจะเป็นตัวเก่านะครับคุณจะเห็น แต่ตอนนี้เขาออกแบบมามินิมอลมากขึ้นอีกด้วยนะครับ นั่นก็คือตัวเกียร์จะไม่มีแบบ แง่งจะแง่งขึ้นมาเหมือนคันเกียร์ที่เราเห็นแล้ว จะเป็นแบบปุ่มเล็ก ๆ อย่างนี้ ดีไซน์ออกมาแบบมินิมอลมากขึ้นเลยนะครับผม กด P ก็เข้าตรงนี้ได้เลยนะครับ ปุ่ม Push Start นะครับก็จะเป็นปุ่มเล็กๆ ตอนอยู่ตรงนี้ ตอนผมไปดูรถตอนที่ซื้อรถนะครับ หาไม่เจอมันอยู่ตรงไหน มันเปลี่ยน ตรงนู้นตรงนี้คือมันทำออกมาแบบดีไซน์มันแบบคือมันเนียนไปกับทุกอย่างตรงนี้เลยนะครับ ถือว่าดีนะ แต่ตอนแรกแค่ว่าเอ้ยเราอาจจะปรับหน่อย แต่ว่าการฟังก์ชันการใช้งานก็จะอยู่ตรงนี้ครบหมดเลยนะครับ ดีไซน์ข้างหลังนะครับผมก็จะเหมือนหน้าเลยนะครับ ข้างหลังก็จะได้เบาะเป็นแบบสีน้ำตาลมาให้นะครับผมลวดลายดีไซน์นะครับก็จะเหมือนกันหมดเลย มีช่องแอร์หลังมาให้นะครับ พร้อมที่ชาร์จแบตเป็นแบบ USB Type C มาให้นะครับ และข้างหลังแน่นอนโดยที่ว่าเขาเป็น SUV นะ คันนี้เนี่ยถ้าเกิดคุณมีตัวเล็กตัวน้อยนะครับ อยากวางคาร์ซีทก็สามารถวางได้เลยนะครับผมเพราะว่ามี ISOFIX มาให้แล้วนะครับ และถ้าเกิดผมเนี่ยเคยรีวิวตัว X1 ตัวโฉมคนที่แล้วนะครับ มานั่งโฉมนี้นะ ข้อแรกเลยคือเขามีความกว้างนะครับ ความสบายมากกว่าเยอะเลย ไม่ว่าจะเป็น legroom นะครับ ทุกอย่างเนี่ย ผมนั่งดูแล้วนะ ค่อนข้างสบายมากกว่าเดิมเยอะนะครับผมมันดูโปร่งมากขึ้นนั่นเองขณะผมปิดประตูเข้ามาแล้วนะครับ ผมยังไม่รู้สึกอึดอัดเลย เพราะว่าตัวกระจกเองนะครับก็จะมีความกว้างด้วยนะครับผมก็จะทำให้ตัว X1 ข้างหลังเนี่ยนะครับผมบอกเลยว่านั่งสบายแน่นอนตัวหัวหมอนนะครับ ก็ปรับขึ้นปรับลงได้เฮ้ยนั่งดีนะ แล้วผมต้องชมเชยเบาะใหม่ของ BM อ่ะคือนั่งสบายกว่าตัวโฉมก่อนหน้านี้เยอะเลยนะครับ จะมีความนุ่มมากกว่านั่นเองนะครับ ที่วางแขนอะไรทุกอย่างก็มีพร้อมนะครับ ที่วางแก้วอะไรอย่างนี้มีครบหมดเลยในข้างหลังนะครับ Headroom ก็เหลืออีกเยอะแยะเลย เฮ้ย X1 คันนี้ไม่แย่แล้วนะ ไม่แย่แล้วเพราะหลาย ๆ คนนะมองว่าซื้อ X1 ไปมันดูเล็ก แต่ตัวเนี้ยลองมานั่งดู ผมว่าเหมาะกับรถ city car เลยนะครับ รถที่ใช้แบบในชีวิตประจำวันในเมืองบ่อยๆอ่ะคันนี้เหมาะสมแน่นอน และแน่นอนนะครับ รู้ระบบของเขาแล้ว รู้ตัวรถของเขาแล้วก็อยากรู้ราคาใช่ไหมครับ คันนี้ BMW X1 20i X-Line คันนี้นะครับผมเสนอราคาขายอยู่เพียง 1,990,000 บาทนะครับผมก็เอาง่ายๆเลยว่าประหยัดไปจากป้ายแดงนะครับ เกือบ 500,000 เลยก็ว่าได้นะครับ และรถคันนี้เนี่ยเพิ่งออกเดือน 10 ที่ผ่านมาเอง และคนหลายๆ คนก็คงอยากจะรู้ว่าเพิ่งออกมาแล้วขายทำไมนะครับ อย่างที่ผมบอกไปต้นคลิปเลย รถคันนี้นะครับจับฉลากมาได้นะครับ เป็นรถถูกรางวัลมานั่นเองและเจ้าของที่ได้รางวัลมานะครับ ผมเขาก็ขับไปแป๊บหนึ่งแหละ แต่ว่าไม่ได้มีความจำเป็นต้องใช้นะครับ เขาก็เลยขายดีกว่านะครับ เราก็ไปเอามาเรียบร้อยเลย รถวิ่งมาแค่พันกว่ากิโลเท่านั้นเองนะครับ BSI เหลือแบบยาวๆเลยเหมือนคุณได้ป้ายแดงอ่ะ เอาง่ายๆเลยรถคันนี้นะครับผมก็ใครสนใจก็ติดต่อมาหาเราได้เลยนะครับ ผมที่เต็นท์รถคุณหญิงนะครับ ผมทุกช่องทางเลยไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรไลน์แอดอะไรอย่างนี้ก็ติดต่อมาหาเราได้เลยนะครับ ผมก็ฝากตรงนี้ไว้ด้วยละกัน และเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ